สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นี่คือดวงของคุณมาดูกันพลังงานของไพ่อยากบอกอะไรกับคุณเดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้3ใบนะคะมาดูพลังงานของไพ่กันนะปึ๊บว้าวไพ่บอก Eight of Swords นะคะความสำเร็จแห่งดาบคุณกำลังแก้ไขปัญหาอะไรอยู่ไหมคุณมาเจอไพ่คลิปนี้คุณกำลังแก้ไขปัญหาเรื่องการงานการเงินความรักหรือเปล่าปัญหาที่คุณมีอยู่หรือปัญหาหนี้สินนะคะคุณจะแก้ไขได้ทุกอย่างจะผ่านไปได้นะพลังงานของไพ่บอกแบบนี้นะคะ9ดาบโอ้โหที่ผ่านมา9ดาบก็คือคุณเจออะไรที่กดดันมากๆอาจจะเป็นเรื่องเงินอาจจะเป็นเรื่องความรักนะคะแต่คุณก็เก่งปัญหาที่มีอยู่นะคะถ้าคุณผ่านมาเห็นคลิปนี้พี่หมอเห็นพลังงานว่ามันจะผ่านไปได้มันจะคลี่คลายมันจะมีแนวโน้มไปในทางที่ดีขึ้นคุณจะเจอหนทางและเจอทางออกคุณจะแก้ไขปัญหาได้อย่างแน่นอนนะคะมาดูใบสุดท้ายกันค่ะว้าวใบสุดท้ายขึ้นไพ่ใบนี้นะคะ2ไม้เท้านะคะปัญหาของคุณอยู่ที่การเจรจาตกลงและจะผ่านไปได้จะราบรื่นนะหรือบางคนนะคะอยู่ที่คำพูดนะคะไพ่2ไม้เท้าและปัญหาจะแก้ไขได้ไกล่เกลี่ยตกลงเจรจาใช้คำพูดนะคะและปัญหาทุกอย่างจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนแล้วคุณจะมีโอกาสมีคนเข้ามาช่วยเข้ามายื่นมือช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ด้วยอีกแรงหนึ่งเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นใครกำลังเจอปัญหาสิ่งใดอยู่แล้วมาเจอไพ่ชุดนี้ขอให้คุณผ่านทุกปัญหาไปได้นะคะพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณโชคดีค่ะ